สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ confirm ครับ บอกว่า mbappe ไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปเล่นกับทางด้านอัลฮิลาล ถึงแม้ว่าฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง green light นะครับ ให้อัลฮิลาลนี่มีการพูดคุยกับ mbappe ได้ ตอนนี้ทางฝั่งของอัลฮิลาลนี่บินไปที่ปารีสแล้ว แต่ mbappe นี่ปฏิเสธนะครับ ไม่ต้องการที่อยากจะมีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นกับทางด้านอัลฮิลาลถึงแม้ว่าค่าเหนื่อยนี่แหมมันจะกลายมาเป็นซุปเปอร์มหาเศรษฐีครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเชื่อครับว่าตอนนี้นี่ตัวของทางด้าน mbappe ได้มีการตกลงดีลลับกับเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเชื่อนะครับว่าคลียัน mbappe นี่ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับมาดริดเท่านั้น แต่อัลฮิลาลนี่ก็ไม่เสียเที่ยวนะครับ มาปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้ mbappe แต่ว่าพวกเขาก็กำลังจะได้ทางด้านมาโกแวรัตติครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ confirm ครับว่าอัลฮิลาลนี่ตกลงกับทางด้านแวรัตติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังมีการพูดคุยครับกับฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง เกมบิ๊กแมตช์ครับระหว่างเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ friendly match ที่สหรัฐอเมริกาจบลงด้วยชัยชนะของเรอัลมาดริดครับสองประตูต่อศูนย์ มาดริดนี่ได้ประตูจากจูดเบลลิงแฮมครับลูกแรกของเขานะครับกับทางด้านเรอัลมาดริดนาทีที่หกแหมก็เรียกว่าชิปเหนือชั้นจริงๆครับจากบริเวณกรอบเขตโทษโอนาน่าผู้รักษาประตูคนใหม่ของแมนยูนี่วิ่งออกมานะครับกะว่าจะเข้ามาเซฟครับแต่ว่าปรากฏว่าไปขัดจังหวะกันกับทางด้านลิซันโดมาร์ติเนสครับจูดเบลลิงแฮมนี่เห็นมาปุ๊บน่ะนะครับชิปข้ามหัวเข้าไปเลยครับสุดยอดจริงๆครับจูดเบลลิงแฮมนี่เกมนี้เป็น Man of the Match ด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับมาดริดมาได้ประตูที่สองนาทีที่แปดสิบเก้าโคเซลูครับนักเตะศูนย์หน้าตัวใหม่ครับก็เรียกว่า bicycle kick overhead kick เข้าไปเลยครับแหมมีคนเอาไปเปรียบเทียบนะครับว่านึกถึงคริสเตียโนโรนัลโดเลย ส่วนตัวจริงของฝั่งเรอัลมาดริดนะครับมีอันเดรูนินนะครับคาบาคาวดาบิดอาราบารูดิเกอร์คาเซียชูเอมินีลูก้าโมดิชคามาวิงกาจูดเบลลิงแฮมโรดิโกแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ครับก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง diamond นะครับดันจูดเบลลิงแฮมนี่ขึ้นมาเป็นนักเตะบทบาทหมายเลขสิบครับด้านหน้าเป็นโรดิโกกับวินิซิอุสจูเนียร์ กับพยายามจะใช้สูตรนี้หลายเกมนะครับสำหรับทางด้านคาร์โลอันเชลติครับเกมที่แล้วพบกับเอซีมิลานก็อย่างนี้ครับเกมที่แล้วนี่เสียไปสองนะครับยิงได้สามครับกลับมาชนะ สามสอง เกมนี้ไม่เสียประตู ฝั่งแมนยูครับโอ้โหชุดใหญ่เหมือนกันนะมีทางด้านโอนาน่านะครับประเดิมสนามเกมแรกครับอารอนแวนบิซาก้าราฟาเอลวาราลิซันโดมาร์ติเนสลุคชอคาซิบิโรคอบบี้ไมนูเมสันเมาท์บรูโน่กานาโชและก็มาคัสเรฟฟอร์ดนะครับก่อนที่ครึ่งเวลาหลังนี่ครับแหมก็ทยอยเปลี่ยนตัวกันทั้งสองทีมเยอะมากๆครับ เกมนี้นี่จะว่าไปแล้วก็พอๆกันนะครับจังหวะการยิงครับสิบห้าครั้งเท่ากันแล้วก็ตรงกรอบฝั่งละห้าครั้งเท่ากันด้วย เกมต่อไปของเรอัลมาดริดพบกับบาร์เซโลนาครับ ส่วนแมนยูนี่ก็จะลงสนามพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หลังเกมครับแหมก็คาเซมิโร่ ลูก้า โมดริช โทนี่โครสก็มาคุยกันนะครับรวมถึงทางด้านคาร์โล อันเชลอตติด้วยแหมก็แบบมาคุยกันสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสครับ อันเชลอตติก็พูดถึงคาเซมิโร่นะครับ บอกว่าคาเซมิโร่อย่างนั้นเหรอ พวกเรารักเขามากๆสำหรับพวกเราแล้วเขายังคงเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดอยู่ เขาคือตำนานของมาดริด เกมนี้ก็มีจังหวะเดือดอีกแล้วนะครับ ลิซานโด มาร์ติเนส เกมที่แล้วนี่แหมก็เสียบสกัดนักเตะอาร์เซนอลอย่างหนักครับ เกมนี้ครับมาเสียบทางด้านจูดเบลลิงแฮม งานนี้คือทั้งบอลทั้งคนนะครับ จูดไม่พอใจนะครับโหหันมาจะหาเรื่องเลยนะครับ กรรมการเพื่อนร่วมทีมนี่ต้องรีบเข้ามาแยกทั้งคู่ออกจากกัน สุดท้ายแล้วก็ได้ใบเหลืองไปนะครับสำหรับทางด้านลิซ่าครับ เกมนี้คือเห็นเลยนะครับว่าทั้งสองฝ่ายนี่ก็เอาจริงเอาจังด้วยกันทั้งนั้นครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าสถิติทุกอย่างที่ออกมานะครับ การยิงประตูนะครับ โอกาสในการทำการครองเกมนี่ฝั่งแมนยูจะเหนือกว่าหน่อยๆ แต่ว่าถ้าดูตามรูปเกมจริงๆนี่เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่ครองเกมได้ดูดีกว่านะครับ จังหวะการเข้าทำแต่ละครั้งนี่น่ากลัวมากกว่าครับ เกมของทางด้านเรอัลมาดริดนี่ค่อนข้างจะไหลลื่นทีเดียวครับ แต่โอเคครับ จังหวะสุดท้ายนี่อาจจะยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทั้งวินนี่ทั้งโรดิโก้นี่คือต้องมาเปลี่ยนบทบาทหุบเข้ามาตรงกลางเยอะพอสมควรครับ อาจจะยังไม่ชินสักเท่าไหร่ แต่ว่าโดยดูภาพรวมในนี่สองเกมที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่า เห็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเพิ่มมากครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดครับก็นักเตะที่ลงมานี่ก็แหมเรียกว่าเป็นนักเตะรุ่นใหม่ทั้งนั้นนะครับ คามาวิงก้านี่โอ้นี่ก็ได้รับคำชมเยอะมากเหมือนกันนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะผลงานนี่แทบไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับรวมถึงทางด้านชูเอเมนี่ด้วยครับบล็อกแนวรุกของฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หมัดเลย ส่วนลูก้าโมดิชอันนี้ก็มาตรฐานของโมดิชอยู่แล้วนะครับการคุมจังหวะบอลนะครับการจ่ายบอลทะลุช่องครับการวางบอลยาว ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับจุดอ่อนของพวกเขาก็คือเรื่องในตำแหน่งศูนย์หน้าครับมีทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็พยายามนะครับที่จะทำประตูพยายามที่จะวิ่งช่วยครับแต่ว่าประสิทธิภาพยังไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีข่าวนะครับเรื่องของการซื้อนักเตะในตำแหน่งแนวรุกโดยเฉพาะทางด้านฮอยลุนได้มีการเปิดฉากยื่นข้อเสนอในการขอซื้อทางด้านฮอยลุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาต้องการที่อยากจะปิดดีลให้ได้โดยเร็วนะครับคือ เห็นเลยนะครับคือกองกองหลังนี่ก็โอเคนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่แล้วนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกองกลางก็มีทางด้านเมสันเมาส์มาแล้วนะครับมีคาซิเมโร่คอยคุมจังหวะอยู่แล้วผู้รักษาประตูได้โอนาน่าอาจจะมีผิดพลาดบ้างนิดหน่อยครับก็คือจังหวะที่ออกมาเสียจังหวะของจูดเบลลิงแฮมแค่นั้นเองครับที่เหลือนี่ก็ได้รับคำชมเยอะพอสมควรครับสำหรับทางด้านโอนาน่ามี big save ด้วยนะ แม้แต่ว่าถ้าประตูดีกองหลังดีแต่ว่าไม่มีคนจบสกอร์มันก็เท่านั้นนะครับเพราะว่า football เนี่ยมันนับกันที่การจบสกอร์ครับแมนยูนี่จะต้องเช็คบิลฮอยลุนให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับถ้าได้ฮอยลุนมาอีกหนึ่งคนเนี่ยอ่ะคนนี้ก็น่าจะทำให้เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มันดูน่ากลัวเพิ่มมากขึ้นครับ แม้ถ้าปิดท้ายด้วยคำสัมภาษณ์ของทางด้านคาร์โลอันเชลตินิดนึงแล้วกันผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะครับคาร์โลอันเชลติเรื่องของ mbappe ครับอันเชตบอกนะครับว่า next question Sporting Director ของทางด้านยูเวนตุสนะครับจะเดินทางไปที่อังกฤษเพื่อที่จะมีการเจรจาในการขอยืมตัวนะครับ loan deal นะครับ ในการที่จะดึงตัวโรเมลูลูกากูครับศูนย์หน้าของเชลซีเข้าสู่ทีม ลูกากูนี่ยังคงอยู่ที่กรุงลอนดอนนะครับในขณะที่เพื่อนร่วมทีมที่เหลือเนี่ยก็ไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาน่าที่จะได้ย้ายไปอยู่กับยูเว่นะครับเนี่ยเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับนักเตะศูนย์หน้าของอินเตอร์มิลานนี่ก็ออกมาบอกครับว่าค่อนข้างจะผิดหวังในตัวของทางด้านลูกากูเพราะว่าตอนที่มีปัญหาเรื่องของการย้ายทีมก่อนหน้านี้นี่เขาก็พยายามที่จะติดต่อหาลูกากูนะครับแต่ว่าลูกากูไม่รับสายเขาครับไม่ใช่แค่ไม่รับโทรศัพท์เขานะครับเพื่อนๆร่วมทีมคนอื่นก็เหมือนกันครับก็พยายามติดต่อไปที่ลูกากูแต่ว่าเขาก็ไม่รับสายโดยทางด้านมาร์ติเนสก็บอกนะครับว่าก็โอเคนะ มันเป็นการตัดสินใจของลูกากูครับเขาเป็นคนเลือกเอง ส่วนลาตาโรมาร์ติเนสนี่ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่นะครับของอินเตอร์มิลานหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ตำแหน่งนี้เป็นของทางด้านฮันดาโนวิชครับผู้รักษาประตูที่หมดสัญญากับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กลุ่มทุนจากกาตาร์นะครับเตรียมที่จะมีการอัดฉีดเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านยูโรให้กับบาร์เซโลนามีการตกลงกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาที่ แอล เอ ครับแล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการภายในวันนี้ทีนี้ barcelona นี่ก็จะไปสามารถ register นักเตะใหม่ๆเข้าสู่ทีมไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกุนโดกันนะครับโรเมอูมาร์ติเนสนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีนักเตะเก่าๆนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการเซ็นสัญญากันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแซจี้โรเบโตนะครับมาคอสอารองโซโรนัลอาราโฮครับเหล่านี้ก็สามารถที่จะ register ได้แล้วครับ จริงๆแล้วนี่ก็ได้มีการพูดคุยกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับที่ลาปอต้านี่ก็เดินทางไปที่กาตาร์นะครับเพื่อที่จะไปพูดคุยในเรื่องของการหาเงินนี่แหละ โดยทางด้านกาตาร์ลีกนี่จะสามารถใช้ชื่อของ barcelona ได้นะครับแลกกับเงินที่บาร์ซ่าได้หนึ่งร้อยล้านยูโรครับเอาละงานนี้สบายนะครับสำหรับทางด้าน barcelona register ได้แล้วนะครับทีนี้ก็ถ้าหากขายนักเตะออกไปอีกก็จะสามารถไปซื้อนักเตะที่ต้องการเข้าสู่ทีมนะครับอย่าลืมนะครับว่าฝั่งของชาบี้นี่ต้องการอยากจะได้นักเตะอีกสองตำแหน่งครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกลายมาเป็นนักเตะอังกฤษที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เขาย้ายไปอยู่กับทางด้าน อัลเอติแฟกครับทีมในซาอุดิอาระเบียโดยเขาจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ เจ็ดแสน ปอนด์ครับ ก็ไป train กับเหล่านักเตะของทางด้าน อัลเอติแฟกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปทำงานกับทางด้านสตีเฟนเจอราร์ดซึ่งตอนนี้ก็เป็น head coach ที่ทางด้าน อัลเอติแฟกครับ โดยทางด้านลิเวอร์พูลนี่ก็จะได้รับค่าตัวนักเตะอยู่ที่ สิบสอง ล้านปอนด์ โดยทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันนี่เซ็นสัญญากับ อัลเอติแฟกทั้งสิ้น สาม ปีนะครับเขาจะได้รับอยู่ที่ปีละ สามสิบหก ล้านปอนด์นะครับ ก็อยู่ สาม ปีก็ได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับก็จะกลายมาเป็นนักเตะอังกฤษที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อย อย่างเจเดนซันโชนะครับ อย่างทางด้านมาคาร์ฟอร์ดอยู่กับแมนยูก็ยัง สามแสน กว่าปอนด์นะครับ หรืออย่างทางด้านจูดเบลลิงแฮมไปอยู่กับเรอัลมาดริดดีตามรายงานข่าวดีก็บอกว่าอยู่ที่สัปดาห์ละ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ครับ แต่ว่าเฮนโดนี่ เจ็ดแสน ปอนด์ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ